สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อันนี้ขนมอะไรนะ เขาเรียกขนมอะไรอะ ลืมชื่อ เขาบอกชื่ออยู่ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน อันนี้คือขนมชั้นค่ะ เพื่อนคนไทยทำเรามารีวิวกันเนาะว่ามันจะอร่อยแค่ไหน แต่นางทำทุกรอบก็อร่อยทุกรอบแหละ นางทำขายเนาะ ทำขายทำส่งเขานี่ เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ อันนี้คือ คือขนมมัน มารีวิวขนมจ้ากล่องนี้ก็จะมีอยู่สามสหาย เดี๋ยวนะ เอาให้ดู มีอยู่สามอย่าง เขาเรียกขนมอะไรเนาะ ลืมชื่อขนมอันนี้นะเฮ้ย มันไม่ มันคล้ายๆกับขนม ขนมชั้น เอ้ย ขนมอะไรนะ ตะโก้ แต่มันไม่ใช่ เขาเรียกอะไรไม่รู้ ลืมพี่น้องเอ้ย เอา นี่มันจะมีขนมอันนี้ เขาเจ้าให้มารีวิวนี่ อันนี้คือขนมชั้น ดอกไม้ตะมุตะมิ อันนี้คือขนมมัน เดี๋ยวกลับมานะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาจ้า เดี๋ยวกลับมานะคะ แป๊บหนึ่ง
Även där jo. Undrar vad jag inte hittar.
มาใหม่ มาแล้วก็จะเป็นขนมอันนี้ handmade นางทำเป็นขนม เอ่อ ลูกขนุน เป็นขนมขนุน ขนุน มาลองเบิ่งพี่น้อง นางทำดีนะแบบ อันนี้เยอะมากเลยเนี่ย เนี่ยเยอะมากเลย กล่องหนึ่งนางทำได้เยอะมาก มาดูว่า นางจะทำแซ่บมากมายขนาดไหน เฮามาซิมอันนี้ก่อนพี่น้อง มาซิมขนมอันนี้ก่อน อันนี้คือขนมมันจ้ะ วันนี้ขนมมันนาง มันจะ อืม แป้ง แข็งนิดนึง แต่หวานกำลังดี หวานบ่หลายพี่น้อง แต่แป้งแข็ง อันนี้นะเพราะว่านางเฮ็ดทุกรอบมันจะบ่เป็นแบบนี้เนาะพี่น้องจ๋า แต่ก็กินได้แซ่บของนาง
Hallå?
แต่คนบ่มักแกมแป้งแข็ง
På Formel ett.
อันนี้ก็คือ
Ja, nej, men här får du sitta.
เพิ่นยังอันนี้ก็คือขนมชั้น นางก็เฮ็ดสวยเบิ่งติล่ะ เข้าใจเฮ็ดแหมเบิ่งแหน่
Ja, annars så får du sitta och titta på fotboll istället.
เก่งเขาเจ้าเก่ง ใจเย็นนะขนมชั้นนะคะ อันนี้คือขนมชั้น
Men ta ifrån
นางใส่พิมพ์อย่างสวยมาก
Nej. Ja. Bra. Nej.
อืม อันเนี้ยน่ะ อันเนี้ยอร่อย มันนางจะทำนางจะใส่กลิ่นมะลินิดนึง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่ชบา อันนี้สำหรับคนแป้งเหนียวนุ่ม อร่อยหวานกำลังดีมัน หอมกะทิ แล้วก็ มีกลิ่นมะลิอ่อนๆสำหรับคนไม่ชอบกลิ่นมะลิก็คือก็คือไม่ชอบแต่ก็คือสั่งเขาได้เนาะอันนี้เนาะรสชาติโอเคมาก อร่อย แป้งนุ่มหนืด เหลือขนมอันเนี้ย เพิ่นเอิ้นขนมอิหยังหนอลืมชื่อแหม ขนมอะไรนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแปดท่านนะคะ มันชื่อขนมอิหยังอยู่ดีๆก็ลืมชื่อเพิ่นบอกอยู่ มันจะเป็นไส้เหมือนกับว่า เอ่อ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องเรียกหนูค่ะพี่สาวไทยหนูอายุน้อยกว่า ค่ะ เอาจริงเหรอ จริงอะ โอเคจ้ะ งั้นขอเรียก ขอเรียกชบาเฉยๆเนาะ จะได้รู้สึกว่าเป็นกันเองดี เพราะว่าหนูอายุสี่สิบแปดจ้า เพิ่นว่านี่คนอายุเลขสี่สิบขึ้นไปนี่ เพิ่นว่าดูดีสวยเด้พี่น้องว่าบ่ ผู้หญิงอายุสี่สิบอัพนี่น่าจะหน้าตาจะน่ากินมาก หน้าตามันจะเหมือนกับมะพร้าวอะรู้ในความรู้สึกว่ามันเหมือนกับมะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันเนอะสี่สิบห้าอ๋อโอเคจ้า งั้นขออนุญาตเรียกชบาเฉยๆเนาะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ นี่อายุคนสี่สิบอัพนี่ ดูดีเนาะหน้าตาสวยทุกคนนะใช่ไหมเออ ขนมเอียงเนาะมันขนมอันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรนะขนมแป้งเนี้ยที่ข้างนอกเนี้ยมันจะเหมือนแป้งไอ้ไอ้ตะโก้แต่ข้างในเนี้ยมันจะเป็นขนมคล้ายๆขนมต้มแต่ว่ามันจะมีไส้ถั่วข้างในเพิ่นเอิ้นขนมอีหยังหนออุ้ยลืมชื่อเขาเจ้าก็บอกอยู่เดี๋ยวนะจะลองชิมดูทำไมไม่เอาช้อนละแม่ใหญ่นะไปเอาช้อนก่อน เนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณชบาที่แวะมาให้กำลังใจจ้า เนี่ยมันจะเป็น มันเหมือนขนม มันเหมือนตะโก้เนี่ย อือหือ มะพร้าวนี่ได้เลย อร่อยมาก หอม หอมเหมือนกับ งา งาคั่ว น้ำมันงา นะ เนี่ยขนมเนี่ยไส้มันจะเป็นอย่างเงี้ย เขาจะทำ อืม เขาเรียกอะไรวะ ขนมอะไรคนใต้เขาชอบกินกันน่ะ เนี่ยข้างในมันจะเป็นไส้ถั่วแบบนี้ไง ไส้ถั่วหรือไส้มะพร้าววะ นี่ไง ไส้มะพร้าว คล้ายๆกับขนมต้มเลย แต่จะกินดู อืม มันก็ดูแปลกดี ครั้งแรก ครั้งแรกที่กินขนมอันนี้ แต่รสชาติ อันนี้ไม่หวานมาก แต่เรื่องไส้นี้ หอมน้ำตาลปี๊บ มะพร้าว แต่ไส้นางจะออกหวานมาก แล้วก็ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่สมบูรณ์ สวัสดีจ้า อันมารีวิวขนมไทยๆ อันหมู่เพิ่นเฮ็ดมาให้ อันมาให้ซิมมาให้แบบว่ารีวิว <laughs> แซ่บของเราอยู่ แต่ว่าขนมอันนี้สำหรับสาวไทยนี่ เป็นคนบ่กินหวาน ปกติมันคนมันมีความหวานอยู่ในตัวแล้ว ก็เลยบ่ค่อยกินหวานเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ถ้าคนบ่มักใส่หวานนี่ก็คือ ก็คือ ก็กินแต่รอบนอกก็โอเค ถ้าคนชอบหวานอันนี้เลยใช่กินกับกาแฟเนาะ อืม ชบาก็ทักทายพี่สมบูรณ์จ้า อืม แต่มัน มันยัง มันเอ่อเรา เราไม่ได้อินกับรสชาติอันนี้ แต่ถือว่าถ้าคนชอบในรสชาตินี้อร่อย ถือว่าอร่อย กินกับกาแฟ แต่สาวไทยมักอันนี้หอม ชอบเออขนมอะไรนะเขาเรียกไหมบ่ทันได้กินข้าวเด้พี่น้องก็กินกินขนมมารีวิวขนมพอดีหมู่เพิ่นเอาขนมมาให้ซิมเบิ่งมาให้รีวิวเบิ่งก็เลยมารีวิวให้เลาก็ผ่าน ผ่านอยู่ แต่ว่าขนมขนมขนมชั้นนี่ชอบมากเลยดูซิมีหลายลาย อันนี้คือดอกบัวลายเมื่อกี้ก็จะเป็นดอกเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ดอกโบดอกโบตัน นี่ดอกอะไร ลายดอกไม้สวยๆ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่ไอเสียง แม่นบ่ เอิ้นถูกบ่ สวัสดีจ้า มาเด้อมาอันมาอันซิมขนม ขนมไทยๆ เพื่อนทำนางทำขาย มีคนสั่งนางเนาะ ก็เลยเอาของนางมาชิมมารีวิวเนาะ ก็เลย อันนี้ขนมชั้นนาง มักขนมชั้นมากเลย ผ่าน แป้งหนึบๆ นิ่มๆ หวานนิดๆ สบายก็ทักทายพี่สาวน้อยบ้านนานะจ๊ะ พี่สวนสิงห์ พี่สิงห์ อืม โอเคมาก อืม เดี๋ยวสิ เดี๋ยวไปเอากระดาษก่อน ทีนี้เราจะมาชิมอันนี้ homemade เห็นไหมนางเขียน homemade ทำเองนะคะ ไม่มี เขาเรียกอะไร ไม่มีสารกันบูดเนาะค่ะเนาะ ทำขายวันต่อวันเนาะค่ะเนาะ มีคนสั่งเขาถึงทำ ถ้ามีคนสั่งประมาณสิบกล่องขนาดเนี้ยขึ้นไป นางก็จะทำ แต่เนี่ย เออเขาเอามาให้ลองชิมดูแล้วก็มารีวิวดูว่าผ่านไหม แต่สุด แต่ก็อร่อย อร่อย ไม่ได้หวาน ไม่ได้หวานมากเนาะค่ะเนาะ ดังดวงตะเวนที่ขึ้นทางทิศตะวันออก ปัญหาในทุกทางก็ยังมีทางออก กอดกอดสวัสดีจ้า พี่หนุ่มสวัสดีจ้า มาเด้อมากินเม็ดขนุนจ้า มาเพิ่มความหวานมารีวิวให้เพื่อนๆ ให้เพื่อนคนที่ทำขายอยู่ที่สวีเดนเนาะค่ะเนาะ เนี่ยถ้าเบิ่งมาซิเบิ่ง เขาถ้าได้กินได้กินขนมหวานก่อนบ่ดีสุด อืม เม็ดขนุนนาง ถั่วนาง นางผัดได้ อร่อย นิ่มแล้วก็ไข่ ไข่ที่นางชุบ คือ ไม่มีกลิ่นคาวเลย ไม่มีกลิ่นคาวเลยจริงๆ เพราะ เพราะบางเจ้าเราซื้อเนาะ มันจะ มัน มัน มันจะเป็นกลิ่นคาวนิดๆจากไข่ แต่อันนี้ อันนี้นักหวาน พี่หนุ่มนักหวาน อืม มารีวิวให้หมู่ เขาเจ้าแบบว่า มื้อนั้นแย่เพิ่นเล่นไงว่า เอามาให้ คิว ซี คิว เอ อันรีวิวเบิ่งว่ามันแซ่บบ่จั่งซี้นะ อืม ก็เลย ก็เลย อั่น กินได้ แต่สำหรับคนที่ ที่มักกินขนมหวานแบบเนี้ย กินกับกาแฟอิหยังจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ จะเป็นกาแฟดำแต่กินอันนี้กับเนี่ยก็ได้ แต่ไม่ใช่กาแฟที่เราใส่ Coffee Mate แล้วก็ใส่น้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็หวานนิดๆ รสชาติไม่หวาน ไม่หวานแหลม ไม่หวานแหลมแต่โอเค โอ โอเคมาก นาง นางผ่าน ผ่าน นี่พี่หนุ่ม เอามันไหมคะ เอามันไหมพี่หนุ่ม เอาขนมมันไหม กินได้แต่เค็มกับขม แม่นแล้วพี่ พี่หนุ่มมีอั่น เขาเอิ้นหยัง มีโรคประจำตัวเนาะ เบาหวานเนาะแม่นบ่ แต่ว่า นาง นางทำผ่าน อันนี้ อันนี้มันนางก็ นางก็ผ่านแต่ แต่แป้งมันจะแข็งนิดนึง เพราะว่านางทำแล้วก็คือเราเอามาใส่ตู้เย็น ถ้า ถ้ากินร้อนๆ ถ้ายังมัน มันยังไม่ได้เซตตัวน่ะ ถือว่าอร่อย อืม ขนมมัน ผ่าน แต่จะไม่ชอบขนมอิหยังบุอันนี้ลืมชื่อขนม เขาเจ้าบอกอยู่ พอแล้ว ส่ำนี้แหละพี่น้อง อันมารีวิวส่ำนี้ อันกินหลายๆ เพราะว่ามื้อเช้าเพิ่งจะตรวจน้ำตาลไป ตรวจอันเขาเอิ้นหยังก่อ ตรวจเบาหวานไป เบาหวานปกติจ้ะ ไม่ได้ สาวไทยบ่ได้เป็นเบาหวานเด้อ แต่ว่าสาวไทยก็มีความรู้สึกว่าเจ้าของ ช่วงนี้อายุ อายุมากขึ้นแล้วเราจะต้องแบบว่า เราก็จะต้องดูแลน้ำตาล ไขมันอิหยังจั่งซี้นะ จักหน่อย เพิ่นก็เลยนี่ก็ถือว่า โอเค บัดทีนี้ สิมาเว้าเรื่อง เขาเอิ้นอิหยัง อ่า แน่ อยู่ซื่อซื่อก็ลืมเลา อันผู้เลาเสียชีวิตมื้อวานมื้อก่อนนั่นแหม เลาล้มอยู่ในห้องน้ำแหม ลืมชื่อแหม พี่หนุ่มเลาชื่อหยังเกาะ ลุงอิหยังเกาะ เอาอยู่ดีดีก็ลืมชื่อเลา เพราะว่าเห็นพี่ มื้อ มื้อวานนี้ พี่ทันพี่ผัดไทย อันนี้อยู่ อั่น ลุงคำหล้า อืม ก็แสดงความเสียใจนำเลาเนาะ โอ๊ย ก็จะแม่นเนาะ นี่ล่ะพักผ่อนน้อย พักผ่อนบ่เพียงพอ พวกชบา แล้วก็พี่หนุ่ม พี่ พี่สิงห์ก็ดูแลตัวเองดีๆเด้อ อย่าให้เจ้าของอั่นได้ทำงานหักโหมหนักเนาะค่ะเนาะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ สิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่ไม่แน่นอน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ะพี่เพียงฝัน สวัสดีจ้า ขอบคุณนะจ้ะที่เข้ามาให้กำลังใจ มื้อนี้มารีวิวขนมหมู่จ้ะ มีขนมมันขนมชั้น แล้วก็ เอ่อ ขนมมัน ลูกขนุน ทองหยิบทองหยอดบ่ ทองหยิบ อันนี้เพิ่นเอิ้นทองหยิบบ่เอ้ยบ่แม่น เม็ดขนุน ดีจ้ะน้องเพียง ลุงไปสบายแล้ว ใช่ใช่ สงสารก็คือ สาวไทยก็บ่ได้ไปหาเลาโดนเติบแล้วเนาะช่วงที่ว่าช่วงที่ช่วงนี้สาวไทยก็ประมาณที่แบบว่า กะกะวัยทองแล้วก็มีหยังให้เฮ็ดหลายๆหลายๆแต่นี่เนาะโดยที่ว่าอ่าการงานก็ก็คือกำลังก้าวหน้าไปดีก็ไปด้วยดีก็คือก็สาวไทยก็เลยได้ เขาเอิ้นหยังก็ไหนก็งานไหนก็เรื่องมีปัญหาเรื่องส่วนตัวแล้วก็มีปัญหาส่วนตัวตัวเองเนี่ยก็คือ อันวัยทองพี่น้อง เป็นวัยทองที่สวย <laughs> เป็นวัยทองที่ดูสวยและดูดีประมาณนี้นะพี่น้องโอ๊ยเว้าเล่นเว้าอั่นเว้าเล่นเว้าหัวซื่อเด้อพี่น้องอย่าถือสา ส่วนมากคนสี่สิบอัปนี่หน้าตาสิดูดีซุคนเดะ แม่นบ่พี่เพียงฝันแม่นบ่ฉบาดูดีทุกคนอีหลี <laughs> ก็คือว่าล่ะชีวิตคนเรามันก็ไม่สั้นแล้วก็บวกกับมาเรื่องเจ้าของแล้วทีนี้สาวไทยก็บ่ค่อยได้ไปหาผู้ใดโดนโดนถึงจะไปหาหมู่ถ้าแบบว่า ถ้ามื้อใดอั่นถ้ามื้อใดมันมันดาวน์หลายๆจั่งซี้น่ะเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเจ้าของน่ะมันมีความรู้สึกว่ามันมันบ่สำบายตัวหนึ่งปัญหาก็คือว่านอนนอนบ่หลับกลางคืน ถึงหลับก็คือหลับๆตื่นๆแล้วก็คือเหงื่อออกเหงื่อไหลเอาห่มผ้าก็ร้อนไม่ห่มผ้าก็หนาวจนสั่นจั่งซี้เนาะพี่น้องจ๋า หน้าตาดีทุกคนอันนี้ถูกต้องแม่นพี่เพียงฝันอีหลีคนสี่สิบอัปนี่หน้าตาดีซุคนเดะ อีหลี อันนี้เว้าอีกก็ถูกอีกเด้พี่น้องจ๋า สวัสดีจ้ะพี่ลายสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อย่ามาหาอ้ายเด้อเมียอ้ายจะด่า <laughs> อุ๊ยสิด่าจั่งใด น้องนุ่งไปหาเนาะถ้าน้องบ่นุ่งไปหานี่ก็เป็นตาด่าอยู่เดะอันนี้น้องนุ่งไปหาอยู่ ไปหาเรื่อยๆอยู่จ้าคิดฮอดคิดถึงทุกคนเด้อ อันเพิ่นอบอันนั้นคอหมูย่างไว้ทางในเตาอบเห็นบ่ พี่ลายมาแล้วสวัสดีจ้าทักทายกันเด้อพี่น้องจ๋ามาเอาล่มบนซื่อๆดอกวันอาทิตย์พี่น้องเมื่อวานก็ล่มบนนิดนึงคุยเล่นกับพวกนี่น่ะ อย่าพึ่งอย่าพากันเฮ็ดงานจนลืมดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อ พี่ๆสุผู้สุคนเอ้ยมารีวิวการรีวิวขนมวันนี้ก็โอเคแล้วค่ะผ่านเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับคนที่ชอบกินหวานนี่ก็คือชอบมากถ้ากินกับกาแฟเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับสาวไทยนี่ก็คือผ่านแบบไม่ผ่านอยู่อย่างเดียวคือขนมอันนี้เพราะว่าไม่ชอบไส้นางแต่ด้วยความที่ว่าไอ้ไอ้มะพร้าวนางอร่อยหอมแล้วนางคั่วเขาเรียกอะไรนะ นางขั่วง่าจั่งซี้เนาะ อ่าบ่ไปลุงลายยกมือเด้อยังอยู่ครับว่าซั่นว่า นึกว่าลุงไล่ไปแล้ว แสดงตัวตนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะสาวไทยขึ้นบ่โดนจะขึ้นบ่โดนเดี๋ยวก็ลงแล้วมารีวิวนี่ก็เลยสิไปตำบักหุ่งกินข้าวว่าสิเฮ็ดคลิปจักหน้อยกินข้าวพอได้อั่นเขาเอิ้นหยังพอได้เป็นยากระใสเส้นบ่มีคลิปลงแล้วบ่รู้สิเฮ็ดคลิปอิหยังเดี๋ยวฝนก็ตกเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ลมแต่ละมื้อแต่ละเดย์ชบาขอตัวก่อนนะคะ พี่สาวไทยง่วงนอนแล้วขอบคุณจ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณชบาที่แวะมาให้กำลังใจจ้ากด love กดไลค์กดกระดิ่งไว้นะจ๊ะกดคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวสาวไทยจะเข้าไปหาจะไปเยี่ยมนะคะ ตอนนี้อาการวัยทองก็ขึ้นขึ้นลงลงก็ถ้าหลังเสร็จสิ้นจากงานประจำแล้ว เดี๋ยวสาวไทยกะสิพยายามไปหาเพื่อนๆพี่ๆให้ครบทุกคนเนาะจ้ะเนาะไปช้าแต่ก็ไปนะคะอยู่ค้ำฟ้าข่อยว่า <laughs> แม่นบ่อยู่ไปจั่งซั้นล่ะพี่ลาอยู่ไป ลงนาแล้วบ่ลงนาแล้วบ่ซุมื้อนี้ลงนาแล้วบ่จักยี่สิบนาทีสาวไทยก็สิขอจอละลี่แล้วค่ะลมบนบ่มีดอกมื้อนี้สงสัยลมบนพักผ่อนเนาะพี่น้องจ๋าเอามื้อละนิดมื้อละหน่อยเนาะค่ะเนาะอยากได้นี่อยากมีโมเมนต์คือคือเพิ่นเนาะแบบว่าเป็นหมื่นกว่าสองหมื่นอิหยังจั่งซี้เนาะลมบนอยากมีโมเมนต์โมเมนต์นั้นก็คือว่าล่ะมีคลิปก็บ่ค่อยลงเพราะหยังเพราะว่าลงแล้วมันก็มันแล้วมันก็บ่ได้มีคลิปจั่งซี้เนาะอืมใส่ทองกำลังใจเอ่อกำลังเป็นราคาใส่ใส่ทองกำลังเป็นราคาว่าซั้นดูแลสุขภาพเด้อทุกคนชาวยูเฮาใช่พี่เพียงฝันดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้ออย่าอดตาหลับขับตานอนหลายสุขภาพร่างกายต้องมาก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนเราก่อนสิเฮ็ดอิหยังจั่งซี้เนาะให้คิดถึงอั่นสุขภาพร่างกายเราเนาะพี่ยูเลาบ่ได้มาจ่ายประกันให้เราเดะเราส่งงานเพิ่นเพิ่นก็ว่าเราดีเราบ่ส่งงานเพิ่นเพิ่นก็อั่นบ่ได้ส่งวิดีโอเราไปให้หมู่หมู่เบิ่งเดะบ่ให้ไปให้คนอื่นเบิ่งเดะเนาะแม่นบ่ล่ะเราก็เฮ็ดไปซั้นน่ะผ่านก็โชคดีก็ยังดีโชคดีแล้วที่ว่าพี่ยูเพิ่นบ่ได้ยึดอุปกรณ์คืนบ่ได้ยึดตัวเอสก็พากันค่อยเฮ็ดไปพี่น้องว่าแต่มีคลิปลงอาทิตย์ละคลิปก็ยังดีและเดือนละสองสามคลิปสี่คลิปห้าคลิปก็ว่าไปแต่ช่วงนี้อะสาวไทยก็เฮ็ดงานก็เกือบสิน็อกหลายเทื่อแล้วตอนเก็บชั่วโมงแม่นพี่แบบว่าโอ๊ยสาวสาวไทยน่ะจนว่าจอดับนี่จนว่าได้ได้เข้าเข้าโรงบาลจนว่าได้อั่นไปตัดแว่นมาจอดับเสยยังว่ามันบ่แม่นโลบ้านหมุนเดะมันเป็นแบบจอดับมืดบ่เห็นหยังเลยจั่งซี้แหมว่าแม่นเจ้าของสิอั่นนั่นตาบอดบ่เห็นหุ่งอื้อ นั่นล่ะดูแลสุขภาพแม่นว่าอันใดมันก็อยากได้อยากดีอยากมีกันซุคนแหละพี่น้องจ๋าแต่ก็อย่าลืมอย่าลืมสุขภาพเราต้องมาก่อน ถ้าสุขภาพเราบ่ดีบ่แข็งแรงเราก็บ่สามารถเฮ็ดอิหยังได้ครบทุกสิ่งอย่างเนาะเผลอๆนี่ อาจจะแบบว่าอั่นพี่สิงห์ก็ทักทายพี่ลายนะคะ อาจจะแบบว่า ปัจจุบันทันด่วนเนาะค่ะเนาะคือจั่งอั่นขออนุญาตเอ่ยชื่ออั่นลุงคำหล้าเด้อ ก็เลยโตนชาติเลาอยู่ได้ยินข่าวเนาะค่ะเนาะก็รู้สึกแบบว่าใจหาย ก็เก็บเก็บชั่วโมงเก็บหยังก็ได้เห็นกันอยู่จั่งซี้นะอาบน้ำแล้วเด้อจ้า อาบน้ำแล้วเด้อไปละบ๊ายบายทุกคนขอบคุณจ้าขอบคุณพี่เพียงฝันจ้าเดี๋ยวสาวไทยก็สิลงคือกันล่ะนี่ยี่สิบสองเลยมาสองนาทีแล้ว สาวไทยก็ ย่างอันหมูไว้มันก็สิอันหม้อไอไหม้คือกันล่ะกินหอมห่วยๆ เนาะพี่น้องจ๋า เอารายการรีวิวอันนี้ก็จบไปแล้วคือขนมขน อันเม็ดขนุนนะคะแล้วก็ขนมมันผ่าน โอเคโอเคจ้ะพี่ๆจ๋าสาวไทยกับสีขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อขอให้พี่ๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาอยู่ดีมีแฮงสู้ผู้สู้คนเด้อค่ะเด้อไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองสู้ผู้สู้คนให้คนมาติดตามหลายๆแล้วก็ ให้อิหยังก็อั่นมีคนฮักคนแพงกันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ ชาวยูเรารักกันไว้ดีกว่าซังกันนะคะอย่าให้เหมือนบางช่องกินหัวกันกันแนกกันแหนกันอยู่นั่นรำคาญรำคาญเนาะค่ะเนาะสาวไทยเป็นคนบ่อดก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้อันนี้เท่าไหร่ก็มีบ่นออกสื่ออยู่นิดนึงบ่นออกชุมชนนะพี่น้องจ๋า โอเคจ้าไปแล้วนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเด้อบ๊ายบายไปแล้วจ้าอันเรื่องของเรื่องอันหมูมันสิไหม้อยู่ในเตาอันนี้แล้วบ่ได้ขึ้นโดนขอบคุณนะคะขอบคุณจ้า